สวัสดีครับ ก็นี่แหละเนาะ สิ่งที่ว่าอะไร คนร้ายจะหลุดปากออกมาเอง คนร้ายจะออกมาดิ้นเองนะครับ พี่น้อง FC นะ ในที่สุดวันใดวันหนึ่งเนาะ นะครับ มันมีอะไรที่อยู่ในใจเขา เขาก็ต้องออกมาพูดอยู่แล้วนะครับ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ บันดาลดลใจให้เขาออกมาพูดนะครับนะ อย่างที่ท่าน ผบ.ตร. พูดว่าคนร้ายจะออกมาพูดเอง จะออกมาดิ้นเองนะครับ พี่น้อง FC เพราะอะไรครับ เขาเก็บความลับไม่ได้หรอกครับ สักวันหนึ่งนะครับ ความลับมันมีในโลกนะ เขาออกมาพูดเองนะ เขาออกมาพูดเองนะครับ สิ่งที่เขาด่า สิ่งที่เขาว่ามันเกิดจากไหน มันจะเกิดจากพิรุธของคุณ เพราะคุณไม่พูดไม่ชัดเจนไง อย่างก็ที่ขึ้นเขาไง ก็คุณบอกว่าไม่เคยขึ้นไง มันเป็นอะไรที่ตลกมากๆ เลยนะ เอาดันๆ 700 ไลค์นะครับ พี่น้อง FC เอาให้มันบาลานซ์กันนะ แล้วมันก็หลายสิ่งหลายอย่างนะ ไม่หลับก็บอกให้หลับ คุณจะไปโกหกเพื่ออะไรครับ คุณบอกว่ามันจะไปเป็นผลต่อรูปคดี มันไม่เกี่ยวเลย ถ้าคุณพูดความจริง ความจริงก็คือความจริง ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้หรอก ใช่ไหม มันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้หรอกครับ มันไม่ได้เกี่ยวเลยกับรูปคดงคดีนะ ถ้าเราพูดความจริงนะ กับสิ่งที่เราเห็น อันนี้คุณหลอกลวง FC ไง คุณพูดกลับไปกลับมาไงนะครับ นี่แหละครับ หนึ่งนะครับ ที่ทำให้สังคมด่า ทำให้สังคมว่าจริงหรือเปล่าครับ ผมพูดถูกไหมครับ ตอนนั้นก็อยู่ด้วยกัน ไปจับ GPS ด้วยกันจริงหรือเปล่าครับ ในนิทานเรื่องนี้ เอาดันๆ นะครับ 1,000 ไลค์ ท่านใดยังไม่กดนะครับนะ ขอบคุณมากๆ นะครับ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน นี่แหละครับ ก็หลุดปากออกมา ใช่ เงินบริจาคคุณก็ไม่ชี้แจง เรื่องข้าวก็คุณก็ไม่ชี้แจง เรื่องนั้นคุณก็ไม่ชี้แจง เพราะคุณไม่ชัดเจนไง ลองคิดดูดีๆ นะครับ สังคมก็อะไรก็เข้ามาถาม คุณก็มาว่าเขา มาด่าเขา มันใช่หรือเปล่า ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ คุณต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองออกมาได้ ต้องชี้แจงได้ครับ คุณบ่ายเบี่ยงตลอดเลย นี่แหละครับ มันเป็นแบบนี้นะ ผมจะพูดให้ฟังนะ คนที่ไม่รู้นะครับ ไม่ต้องมาพูดหรอกนะ ว่าผู้เสียเส้นเป็นยังไง เขาเสียตุ๊กตงตุ๊กตา เสียลูกเสียเต้าไปนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ หรือคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะ นะ คุณไม่ต้องมาพูดหรอกนะ ถ้าจะพูดต้องไปด่ามันนู่น คนที่ดูแลนู่นทำไมมันดูแลไม่ดี ถ้าดูแลดีมันก็ไม่เป็นแบบนั้น อ้าวผัวไปไหนก็ไปกับผัวที่นี่ นั่นไง ให้ใครเลี้ยงทีนี้ให้พี่สาวเลี้ยงจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง จริงหรือเปล่า มันต้องอะไรครับ มันต้องโทษต้นเรื่องไง เจ้าของตุ๊กตาไง ถ้ามันดูแลดีมันจะเป็นแบบนี้ไหม มันชะล่าใจมันปล่อยปละละเลยไง มีหน้าที่เซิงออกมา แต่ตัวนี้จะประท้วงความยุติธรรมส้นตีนนะ ถ้าไม่รู้อย่าแสนแหลนอย่าพูดนะ นะครับ ใช่ไหมล่ะ มันต้องโทษนู่น โทษเจ้าของมันนู่น มันดูแลไม่ดีไงนะครับ ไม่ใช่ว่าครั้งนี้ครั้งเดียวนะที่มันหายไปแบบนี้นะ แต่กลับมายังมีลมหายใจยังมีชีวิตกลับมาได้ เพราะอะไรครับ มีคนมาส่งไง มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ แต่คุณจะสู้ตามมงตามหมา แต่ทำไมคุณไม่เอาพยานขึ้นไปล่ะ ทำไมคุณไม่ลงพื้นที่ล่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าคนจะทำงานจริงๆ จังๆ อยากชนะ เขาต้องลงพื้นที่ ต้องมาสอบ ต้องมาสืบว่าพยานที่อยู่ในพื้นที่ พยานแวดล้อม เขาจะพูดยังไงยังไง ถ้ามันเป็นจริงไหมล่ะ ว่าตุ๊กตาตัวนี้เคยเดินไป แต่ก็เดินไปจริง แต่อะไรพ่อของตุ๊กตาก็ยังเคยพูดเลยว่าเขาเคยมาส่งนะ เป็นแบบนั้น เอากดไลค์ดันๆ ไป 100 ไลค์นะ นะครับ อันนี้มันจะชนะได้เหรอ ไม่ได้ ผมบอกไว้เลย ถ้าคุณเอาแต่คำพูดมาพูดมาอ้างแบบนี้ หนึ่ง ขึ้นสู่ศาลปู่ตานี่นะ ต้องอะไรครับ ต้องมีพยานมาแอบมาอ้างอิง นี่นะ ตุ๊กตาเคยไปนะ พยานว่ายังไงล่ะ
ค่ะ เคยไปจริงค่ะ หนูก็มาส่งตั้งแต่สามเทื่อสี่เทื่อพู้นค่ะ ไปตลอดเลยค่ะ พุ้นสวนมันหนูพุ้นค่ะ
นั่นไง นี่แหละบัดนี้ แม่นบ่ อีบุญบ่มี กูว่าจั่งใด แม่นบ่ กูว่าถืกบ่ ต้องเอาพยานเนี่ยไปอ้างอิงให้มันได้ แต่คุณไม่เอาไป ไม่นำสืบไงทีนี้ <laughs> นั่นไงครับ ในนิทานนี้ อันนี้ยังไม่ตาสว่างเลย เขาจะเว้าฟังคักๆ เลยนะครับ พี่น้อง FC ไม่เต็มที่ ผมพูดได้เลย มีเงินเท่าใดก็เสียเบิดล่ะครับ พี่น้อง <laughs> แบบนี้นะ นะครับนะ นะครับนะ <laughs> มีแต่ว่า <laughs> เป็นประโยชน์กับจำเลย เป็นประโยชน์กับจำเลย ประโยชน์แล้วครับพี่น้อง FC เพิ่มอีก 6 ปี ประโยชน์เต็กเข้าแล้วครับผม <laughs> ประโยชน์เต็กเข้าแล้วครับพี่น้อง FC เห็นบอกไว้เว้าแล้วนะ พี่น้อง FC นะ เราก็มองเหตุการณ์อยู่แล้วก็แปลก โอ้ ทนายสุดหล่อ แต่มันลงพื้นที่นะ มันวิ่งไปหา คนนั้นคนนี้ประจักษ์พยานคนนั้นคนนี้ก็ไปถามไง แล้วก็ให้มันเกิดไอเดียเกิดแนวคิดเราจะไปในทิศทางไหนวะ เราจะชนะไง นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้นไง เห็นไหมล่ะ มันลงมันขึ้นนะครับ แต่ละคนแต่ละคนเขาขึ้นเขาไปขึ้นไปทำไมครับเพราะไปดูความจริงไง บ้านเป็นยังไง จะสู้ในทิศทางไหน เหตุการณ์เป็นยังไง ขั้นถึงเขาจะจำลองเหตุการณ์เลยนะ นะครับพี่น้อง FC นะ แสดงให้อะไรครับ ให้ศาลท่านเห็นว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ต้องมีประจักษ์พยานเอามาประกอบนะศาลจะเชื่อเพราะอะไรครับ ต้องมีพยานแล้วก็มีหลักฐานทำไมเขาถึงเชื่อฝ่ายโจทก์จะเล่าให้ฟัง เพราะเขามีพยานเขามีหลักฐานหนึ่งคืออะไรครับอีบุญบ่มีนี่ไง อีหานี่เห็นก็งุบงับงับก็ไปสงสัยเขาอีหาตำนี่อีเวนนี่นะนี่แหละครับนะ ปากไม่ดีเลยมึงนี่นะต้นเรื่องก็มันก็เกิดจากอีนี่ด้วยนะครับนี่นะอีพยานปากโทนี่นะเห็นเขาเดินเขาไม่ขานไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นี่ไง มันสงสัยกันมาหลายคนปากหลายคนบ้าก็ซวยหมาอีกทีนี้ มึงจะมาสงสัยกูเด้อบัดนี้เด้อนะนะครับนะมึงจะมาสงสัยกูเด้อ <laughs> กูซวยหมาได้นะถ้าเป็นแบบนี้กูไม่ไปเลยกูว่าจะเฮียบ่เฮียกูบ่สนกูบ่ไปเลยกูเอาจำเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่าง <laughs> กูจะจำเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างกูบ่ได้สนใจไปเลยบาดนี้ไปจะเฮียอีกเสียแล้วเตะโลด <laughs> นะกูเบื่อเลยกับการขึ้นส่งขึ้นศาล <laughs> นะครับพี่น้อง FC นะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นไงนะฮะกูกับบ่ไปคือกันล่ะนั่นล่ะมึงน่ะนะนะโอ้ยนะครับผู้จักผู้จักก็เซยอยู่ไปได้นะครับเพื่ออยากเว้าอยากว่าเถอะนะปากบ่เป็นพะไนเถอะเนาะ <laughs> นี่ล่ะมันเป็นเรื่องเป็นราวเขาบัดนี้มึงว่ามึงสบายใจดินะเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้มึงก็คิดเบิ่งหัวใจครอบครัวเขาไปจะได้ล่ะบัดนี้นะครับนะ